ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำบลเขาน้อย อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง ตำบลเขาน้อย มีพื้นที่ทั้งหมด 50,800 ไร่ หรือเท่ากับ 81.28 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบเชิงเขา มีทั้งหมด 5 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านซับสะแหน่ หมู่ที่ 2 บ้านมะเดื่อ หมู่ที่ 3 บ้านเขาน้อย หมู่ที่ 4 บ้านคลองยาง หมู่ที่ 5 บ้านตะขบ จากข้อมูลจปฐ.ในปี 2564 มีครัวเรือนจำนวนทั้งสิ้น 664 ครัวเรือน มีประชากร 1,734 คน โดยประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้าง ตำบลเขาน้อยได้ถูกคัดเลือกให้เป็นศูนย์สารสนเทศตำบลต้นแบบของจังหวัดระยองประจำปี 2565 เนื่องจากตำบลเขาน้อยมีความพร้อมในด้านคณะทำงาน กลุ่มองค์กร สถานที่ และมีระบบอินเทอร์เน็ตในหมู่บ้านครบทุกหมู่ รวมถึงผู้นำท้องที่ท้องถิ่นให้ความสำคัญกับการนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อคนในชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสวรรยาอนุสาสนี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะเดื่อ ขอแนะนำศูนย์บริการอินเทอร์เน็ตชุมชน ซึ่งเป็นศูนย์สารสนเทศตำบลเขาน้อย ภายในศูนย์มีบริการคอมพิวเตอร์ และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
คณะทำงานได้มีการใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่มีอยู่ เช่น ข้อมูลจปฐ.ข้อมูลกชช.2 ค และข้อมูลอื่น ๆ โดยนำข้อมูลดังกล่าวมาวิเคราะห์เพื่อค้นหาปัญหา พร้อมหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา ผ่านการใช้โปรแกรม CIA
ผมนายสุรเดช ตะเพียนทอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาน้อย การ ที่เราร่วมกับคณะทีมงานที่ได้ร่วมกันทำระบบต่างๆที่ออกมาก็สรุปได้ว่า ข้อมูลที่เราได้มามันก็จะมีอยู่2ประเด็น คือ1คือเราต้องแก้ไขปัญหาความยากจนของ ชาวตำบลเขาน้อย และการจัด ระเบียบชุมชนให้มันเป็น รูปธรรม คณะทำงานก็ได้เริ่มทำไปบ้างแล้ว เช่นโครงการที่เราทำที่เขาประทุนให้กับชาวบ้านเพื่อชาวบ้านจะได้มีรายได้เพื่อมาใช้จ่ายในครอบครัวต่างมันก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อบริการนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยถ้าของเราสามารถบริหารจัดการเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้มันมีมาตรฐานขึ้นมีคือชาวบ้านสามารถมีรายได้จากนักท่องเที่ยวมีศูนย์ข้อมูลข่าวสารให้นักท่องเที่ยว ได้เข้ามาหาข้อมูลว่าในตำบลของเรามีที่ใดบ้างที่ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่พักผ่อนหย่อนใจหรือว่าจะไปตรงไหนจุดไหนเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอย ให้คำแนะนำและดูแล นักท่องเที่ยว อยู่ตลอด คิดว่าโครงการนี้ก็น่าจะเป็น ช่วยเหลือชาวบ้าน ให้มีรายได้ จากการทำมาค้าขาย ให้นัก ขายของให้นักท่องเที่ยว หรือว่าคอยบริการนักท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ก็จะช่วย เรื่องเศรษฐกิจชุมชนได้อีกสเต็ปหนึ่ง
และโครงการดังกล่าวยังได้นำไปสู่การจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตผู้ประกอบการร้านค้าวัดถ้ำเขาประทุนขึ้น เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา และนี่ก็คือผลลัพธ์ของการดำเนินงานสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลเขาน้อย อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง ซึ่งได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลเขาน้อย กศน.ตำบลเขาน้อย เกษตรอำเภอเขาชะเมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะเดื่อพร้อมคณะครู โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเขาน้อย กำนันผู้ใหญ่บ้าน และกลุ่มองค์กรในตำบลเขาน้อยที่ร่วมกับคนในชุมชนได้จัดทำขึ้น ซึ่งมีการปรับปรุงข้อมูลสารสนเทศอยู่เป็นประจำ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในตำบลเขาน้อยต่อไป ขอบคุณค่ะ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน